กินง่ายอยู่ง่ายวันนี้จะพามาทำทองม้วนสดมะพร้าวอ่อนค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะคะ ขั้นตอนในการทำก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มขั้นตอนในการผสมแป้งกันเลยนะคะ ใส่แป้งมันลงไปค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทรายขาว หัวกะทิค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรหวานมันกำลังดีค่ะ หลังจากที่เราใส่ลงไปแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ในขั้นตอนถัดไปเราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ หรือว่าเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้แล้วขยำให้เข้ากันค่ะ คนส่วนผสมไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลมะพร้าวละลายดีนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่ไข่ไก่ลงไปสองฟองค่ะ เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำใบเตยค่ะในส่วนของน้ำใบเตยค่ะ เราจะใช้ใบเตยทั้งหมด สิบถึงสิบห้า ใบ นำไปปั่นกับน้ำหนึ่งถ้วยตวง เสร็จแล้วกรองเอาแต่น้ำให้ได้ครึ่งถ้วยตวงค่ะ เมื่อคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีแล้ว นำมากรองหนึ่งรอบค่ะ ในขณะที่เรากรองเราจะสังเกตว่าจะมีพวกเศษแป้ง เศษน้ำตาล หรือว่าเศษไข่ค่ะ ที่ไม่ละลายดีนะคะ เมื่อกรองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตเทใส่ชามผสมเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่งาดำคั่วลงไปนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่เนื้อมะพร้าวลงไปเลยนะคะ เมื่อใส่เนื้อมะพร้าวลงไปดีแล้วค่ะ เราก็จะคนอีกหนึ่งรอบค่ะ หลังจากนี้เราจะพักแป้งไว้ค่ะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วค่อยนำมาย่างบนเตาไฟค่ะ ในขั้นตอนถัดไปจะนำใบเตยมาทำเป็นแปรงเอาไว้สำหรับทาน้ำมันบนพิมพ์นะคะ ถ้าใครไม่มีแปรงสำหรับทาน้ำมันสามารถใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ ง่ายสะดวกมากๆเลยนะคะ ใช้แล้วทิ้งได้เลยค่ะในขั้นตอนถัดไปเราจะเตรียมย่างขนมกันค่ะ ใช้พิมพ์ทองม้วนมาตั้งบนเตาไฟแบบนี้นะคะ โดยใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราจะใช้แปรงทาน้ำมันนะคะ เมื่อพิมพ์ทองม้วนร้อนดีแล้วทั้งสองข้างนะคะ เราก็จะเริ่มย่างขนมกันเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีพิมพ์ทองม้วนแบบนี้ หรือว่ามีกระทะเทฟลอนนะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของพิมพ์ทองม้วนแบบนี้เราสามารถพลิกกลับด้านได้ค่ะ เมื่อเราใส่แป้งทองม้วนลงไปแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพับอีกด้านหนึ่งลงมาแบบนี้ค่ะ นับไปประมาณ หนึ่งถึงห้า นะคะ ก็พลิกกลับได้เลยค่ะ พลิกกลับแล้วเราก็นับไปอีกประมาณ หนึ่งถึงสิบ ค่ะ เราก็เปิดฝาแล้วก็เอาทองม้วนออกจากพิมพ์ได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สีของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะเป็นสีเขียวของใบเตยเลยนะคะ ไม่ได้ใส่สีผสมอาหารเพิ่มแต่อย่างใดค่ะ มีกลิ่นหอมจากใบเตยมากๆเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แป้งก็คือแบบเหนียวนุ่มมากๆเลยค่ะ ลองทำทานกันดูได้นะคะ รสชาติกลมกล่อมอร่อยกำลังดีค่ะ